สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเหมือนเดิมนะครับช่องศรีชมพูเราก็เน้นนะครับในการคัดเลือกโพยที่น่าสนใจที่แม่นๆมากๆนะครับมาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมอ่ะ หนึ่งโพยครับของแอดแมงปอนะครับทนตาม มากพอสมควรนะมาเยอะพอสมควรแล้วก็ เข้าตลอดแล้วก็ถึงจะหลุดบางงวดแต่ว่าพอหลุดก็กลับเข้าได้ใหม่นะครับอ่ะงวดก่อนหลุดแล้วนะเพราะฉะนั้นงวดนี้น่าสนใจในของแอดแมงปอนะครับแอดแมงปอนะครับงวดที่สามสิบธันวาคมนะครับผมชุดสามตัวนะครับ สามหนึ่งเจ็ด สามศูนย์เจ็ด สามเก้าเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด สี่เก้าเจ็ดแล้วก็สี่สองแปดนี่ของแมงปอในชุดสามตัวอ่ะ ชุดสองตัวมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าห้านั่นเองนะครับแล้วก็เก้าสี่ สองเก้า สองแปดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับผมอ่ะ เลขใกล้เคียงกับของเอ่อย่าศรีปทุมมาครับที่เอื้อยล่าเนี่ยแอดเอื้อยล่าเนี่ยน่าสนใจมันก็เลยอ่ะลงให้แล้วกันนะครับผมอ่ะของย่าศรีปทุมนะครับมีห้าศูนย์แปดนะครับห้าศูนย์เจ็ดนะนี่ศูนย์เจ็ดนี่ชนตรงนี้นะครับผมในชุดสองตัว เก้าศูนย์ เจ็ดนะครับเก้าศูนย์เจ็ดนี่มีเก้าเจ็ดนะนี่คล้ายๆกัน ศูนย์แล้วก็แปดศูนย์เจ็ดอันนี้ทางศูนย์เจ็ดเดี๋ยวอันนี้สามศูนย์เจ็ดอันนี้แปดศูนย์เจ็ดนะ แล้วก็มีศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดนะครับโดยที่มีดูว่าภาพเหมือนเน้นไปทางศูนย์เนาะเหมือนทำศูนย์ศูนย์ค่อนข้างเยอะนะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนี่ย เรียง แล้วศูนย์มันค่อนข้างมาบ่อยเดี๋ยวงวดก่อนไม่มาแล้วงวดนี้น่าจะกลับมาได้เหมือนกันนะโอกาสเป็นมีศูนย์อยู่ในเลขเนี่ยน่าสนใจนะครับผมเป็นแบบศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนี่ยน่าสนใจนะ แล้วก็หนึ่งเลขล่างสองตัวนะครับมีหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะชนอยู่นะ ก็ภาพรวมนะครับของสองตัวนี้มันก็คล้ายๆกันนะแต่ตัวชนก็จะเป็นศูนย์เจ็ดเนาะศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นตัวชนที่น่าสนใจมากๆนะครับน่าตามมากๆเหมือนกันศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดนี่ น่าสนใจนะว่าจะออกเป็นแบบศูนย์เก้าอีกหรือเปล่าเนี่ย มันกับเลขจะเรียงขึ้นไปด้วย <laughs> เรียงขึ้นไปแบบอืมอันที่ศูนย์ที่ยังไม่ออกเนี่ยไล่มาแล้วไงศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดอะไรเงี้ย ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเนี่ยโอ้ ลองดูว่าตัวไหนที่น่าสนใจจะออกได้นะครับผมอันนี้ก็คือลองเอาเปรียบเทียบของสองโพยนี้ดูนะครับภาพรวมนะครับ เอ่อของแอดแมนพอนี่เข้าสามตัวค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะวันพลาดไม่ได้เหมือนกันนะประมาทไม่ได้เหมือนกันโป๊ะๆมาก็เข้าปะอย่างเงี้ย แต่สองตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเข้าเข้าประจำอยู่แล้วเข้าประจำอยู่แล้วนะ เอ่อทั้งสองโพยในงวดก่อนนี้หลุดนะแต่ว่าปกติ อืมไม่น่าจะหลุดนานนะครับมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาได้ในงวดนี้เลยพอหลุดปั๊บเนี่ย น่าจะตั้งตามเพราะว่า เออ มันไม่ค่อยหลุดนานนะมันก็มีอาจจะเข้ามาได้อีกเนี่ยอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็คือลองพิจารณาเลขกันดูอีกหนึ่งว่าใครชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นได้เลยนะครับอาจารย์ท่านไหนจะตามอาจารย์ท่านไหนก็ตามได้เลยนะครับผมไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองมี เงินใช้ไม่ขาดมือนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับปลดหนี้ปลดสินมีเงินมีทองใช้นะครับ มีแต่ความสุขนะครับผมไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม